มีคนเนี่ยทำหนังสือขอ ที โอ อาร์ กับสำนักงานประกันสังคมไป ห้า ปีย้อนหลังว่ามีการจัดซื้อจัดจ้างอะไรบ้าง รู้ไหมคะว่าเขาตอบมาว่าอะไร นี่ค่ะ การเปิดเผยข้อมูลดังกล่าวอาจจะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงและความเชื่อมั่นของหน่วยงาน เออ การทำให้หน่วยงานโปร่งใสตรวจสอบได้ มันกระทบกับความมั่นคงและความเชื่อมั่นของหน่วยงาน ใครจ่ายประกันสังคมบ้างยกมือขึ้นค่ะ ผู้ประกันตนทุกท่านทราบไหมว่าตอนนี้เงินในกองทุนเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่ และในแต่ละปีเนี่ยเงินที่ท่านสมทบไปถูกบริหารจัดการอย่างไร เงินในกองทุนประกันสังคมมีสูงถึง สอง ล้านล้านบาท ย้ำอีกครั้ง สอง ล้านล้าน เงินก้อนนี้เป็นเงินก้อนที่ใหญ่มาก และเจ้าของเงินเจ้าของสิทธิประโยชน์เนี่ยไม่ค่อยสนใจว่าเงินในกองทุนนี้ถูกบริหารจัดการไปอย่างไร แต่ถึงแม้ว่าจะสนใจข้อมูลต่างๆก็เข้าถึงยากมาก ข้อมูลสำคัญอย่างหนึ่งที่หลายคนยังไม่ทราบคือเงินที่ทุกคนสมทบกันทั้งนายจ้างลูกจ้างรัฐบาลเนี่ยปีหนึ่งมันจะรวมกันได้ประมาณ สองจุดเจ็ด แสนล้านบาท และในก้อน สองจุดเจ็ด แสนล้านบาทเนี้ยจะสามารถถูกดึงไปใช้ในการบริหารจัดการกองทุนได้สูงถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลเฉลี่ย ห้า ปีย้อนหลัง ตัวเลขเงินที่ถูกดึงไปบริหารจัดการกองทุนเนี่ยมีประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ แต่ตีเป็นตัวเลขออกมาไม่น้อยนะคะ หกพัน ล้านบาทที่ถูกดึงออกไปใช้ทุกปีทุกปีใน หกพัน ล้านบาทนี้ สองพัน ล้านบาทจะถูกใช้ไปเป็นค่าบุคลากร ส่วนอีก สี่พัน ล้านบาททุกคน มันเป็นเม็ดเงินที่มหาศาลนะ ที่สามารถเอาไปจัดซื้อจัดจ้าง หรือจะเอาไปทำอะไรก็ได้ เพื่อบริหารกองทุน ทุกคนเงิน สี่พัน ล้านบาทนี้ ทุกคนรู้ไหมว่าในแต่ละปีมันถูกใช้ไปอย่างไรสำหรับใครที่ไม่รู้และอยากรู้ว่าไอ้สี่ล้านบาทเนี้ยถูกใช้ไปยังไงบ้าง เชิญชวนมาแฮกงบประกันสังคมกับพวกเราที่รัฐสภาค่ะ วันที่ สิบห้า กุมภานี้นะคะ เราได้รับเกียรติจากบอร์ดประกันสังคมนะคะ อาจารย์ศาสลัม และประธานคณะก้าวหน้า คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจจะมาร่วมนะคะ กับกรรมาธิการติดตามงบประมาณในการแฮกงบประกันสังคมรอบนี้ ทุกคนรู้ไหมว่าไอ้งานแฮกงบเนี่ยกรรมาธิการติดตามงบหรือว่าพรรคประชาชนจัดกันบ่อยมาก แล้วก็ไม่เคยมีใครเดือดร้อนนะ จัดแฮกงบกรุงเทพมหานคร จัดแฮกงบประมาณแผ่นดิน แต่หลังจากที่เราประกาศแฮกงบประกันสังคมไปทุกคนดู มันมีคนร้อนรนเหมือนไม่อยากจะถูกตรวจสอบ มีการส่งอินโฟกราฟิกของงานแฮกงบประกันสังคมเข้าไปในกลุ่มบอร์ดประกันสังคมนะคะ แล้วก็ถามถึงความเหมาะสมว่าแฮกงบประกันสังคมเนี่ยมันเหมาะสมหรือไม่ เฮ้ยการทำให้เรื่องงบประมาณมันเป็นเรื่องที่โปร่งใสตรวจสอบได้ มันไม่เหมาะสมยังไงอะ เรื่องที่ต้องถามถึงความเหมาะสมจริงๆมันคือเรื่องนี้มากกว่าค่ะ เอกสารฉบับนี้นะคะ เป็นเอกสารของสำนักงานประกันสังคมค่ะ ก็มีคนเนี่ยทำหนังสือขอ ที โอ อาร์ กับสำนักงานประกันสังคมไป ห้า ปีย้อนหลังว่ามีการจัดซื้อจัดจ้างอะไรบ้าง รู้ไหมคะว่าเขาตอบมาว่าอะไร นี่ค่ะ การเปิดเผยข้อมูลดังกล่าวอาจจะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงและความเชื่อมั่นของหน่วยงาน เออ การทำให้หน่วยงานโปร่งใสตรวจสอบได้ มันกระทบกับความมั่นคงและความเชื่อมั่นของหน่วยงาน งานนี้น่าสนใจขึ้นมาหรือยังคะทุกคน เท่านี้ยังไม่พอทุกคนรู้ไหมว่าประกันสังคมใช้เงิน เจ็ดพัน ล้านในการซื้อตึกร้างที่ยังใช้การไม่ได้ ไม่รู้ว่าควักเงินซื้อตึกช่วยใครหรือเปล่า เท่านั้นยังไม่พอทางด้าน ไอ ที เนี่ยมีการจัดซื้อ firewall ที่สเปคเกินความจำเป็นมากๆ ขนาดที่ว่าถ้าทุกคนทั้งประเทศนะ เปิดหน้า session นั้นพร้อมกันอะทั้งประเทศไม่ล่ม คือมันเกินความจำเป็นขนาดไหน ถ้าเปรียบเทียบเป็นพัดลมเพดานในห้องเรียนนะ เหมือนกับว่าคุณติดพัดลมเพดานในห้องเรียนอะทุกๆสามสิบเซนอะติดไปทุกๆสามสิบเซน นี่คือเงินที่ถูกใช้ไป ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ กรรมาธิการติดตามงบเคยเชิญประกันสังคมมาชี้แจงแล้วก็ขอเอกสารไป คือเป็นหน่วยงานที่ขอเอกสารยากมากค่ะ ดิฉันให้ tier เดียวกับกองทัพเลยค่ะ อันนี้คือความยากในการขอเอกสาร น่าจะยากพอๆกันเลย ดังนั้นทุกคนทุกท่านคะ มาแฮกงบประกันสังคมกันค่ะ วันเวลาตามนี้เราเจอกันที่สภา
สวัสดีครับแฟนคลับลุงดิษฐ์ครับการที่ผู้หญิงสักคนในนามสสของพรรคประชาชนที่ชื่อว่าคุณไอซ์รัชนก มาเปิดเผยมาตีแผ่ความมืดดำความสกปรก ใน สำนักงานประกันสังคมที่ควบคุมโดยกระทรวงแรงงาน ความสกปรกความมืดดำนั่นคืออะไรครับนั่นคือผลประโยชน์ของผู้ประกันตนครับลองคิดดูสิครับเมื่อท่านเกษียณมาจากการทำงาน แทนที่ท่านจะใช้ชีวิตเหมือนฝรั่งมังค่าที่เขาเดินทางเข้ามาประเทศไทยในบั้นปลายชีวิตเพื่อมาหาความสุข แต่เงินส่วนหนึ่งที่เราไม่รู้เลยว่าถูกเอาไปใช้อะไรถูกเอาไปฟุ่มเฟือยเรื่องอะไร แล้วบอร์ดแพทย์ที่มาเคาะว่าไอ้นู่นเอาไอ้นี่ไม่เอาเนี่ย เราเป็นผู้ประกันตนนะกลับไม่รู้เลยว่าไอ้บอร์ดแพทย์คนนี้มันเป็นใครมีชื่ออะไรบ้างมีกี่คน และไม่ได้รับเงินเดือนจากการเป็นบอร์ดแพทย์นี่เท่าไหร่ ถามว่าผู้ประกันตนยอมไปได้ไงท่านจ่ายเงินทุกเดือนทุกเดือน ห้าเปอร์เซ็นต์ ท่านจ่ายอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ใครจ่ายอะผู้ประกอบการจ่ายและอีก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รัฐบาลจ่ายแต่ผู้มีอำนาจตัดสินใจในนั้นคือฝั่งที่จ่าย สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้ฝั่งที่จ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีสิทธิ์รู้เลย ว่าเฮ้ย นโยบายจะเป็นยังไงนู่นนี่จะเป็นยังไง นะครับแล้วเงินที่ได้มาเป็นเงินประกันตนและสุดท้ายจะปันผลในการไปรักษาพยาบาลท่านเนี่ย แทนที่เงินมหาศาลเหล่านี้จะไปดูแลสุขภาพผู้ประกันตนอย่างเต็มที่แทนที่เงินประกันตนเหล่านี้จะไปดูยามบั้นปลายชีวิตหลังเกษียณให้มันมีความสุขสบายอยู่อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีเกียรติยศ มีคุณภาพชีวิตที่ดีหลังจากทำงานหนัก แต่เจ้าของเงินกลับไม่รู้เลย ว่างบประมาณที่ถูกนำไปใช้เนี่ยวันนี้คุณรัชนกแห่งพรรคประชาชนฟังให้ดีนะประชาชน คุณรัชนกแห่งพรรคประชาชนเป็นคนจะหรือเป็นคนจะไปขุดเป็นคนจะไปคุยเอาความมืดดำเอาความสกปรกที่มันฝังอยู่ ออกมาแถมากางให้ประชาชนดูแต่เอ๊ะเหตุไฉน เรามาสังเกตดูกันในข้อเท็จจริงนะครับพี่น้องทำไมเรื่องเลวร้ายในประเทศไทยทำไม คนที่ขุดพบคนที่ค้นเจอคนที่สแกนเจอคือฝั่ง พรรคที่เป็นพรรคฝ่ายค้าน ทำไมเรื่องดำมืดทำไมเรื่องเลวร้ายทำไมเรื่องฉ้อราษฎร์บังหลวงต่างๆเนี่ยมันไม่ถูกค้นพบโดยฝั่งรัฐบาล พี่น้องไปคิดดูนะก่อนจะตัดสินใจเลือกใครคอยดูให้ดีนะทำไมหลายเรื่องหลายราวทำไมไม่ถูกค้น โดยฝั่งรัฐบาลทำไมทุกไม่ถูกแฉโดยฝั่งรัฐบาลแต่ทำไมถูกเอามากาง เอามาโชว์ความเหม็นเน่าในองค์กรต่างๆโดยพรรคฝ่ายค้านและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง พรรคประชาชนเพราะอะไรครับเพราะเขาทำงาน เขาทำงานอย่างคุ้มค่าภาษีประชาชนเขาทำงานแบบไม่ได้สนใจว่าใครจะรักใครจะเกลียดเขาแต่เขาทำงานทำหน้าที่เป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยอย่างแท้จริง ไอ้พวกตามืดบอดที่กล่าวหาด่าทอพรรคประชาชนและสสพรรคประชาชนเนี่ยเพราะความโง่เขลาเบาปัญญาของพวกมึงเนี่ยกูจะบอกให้นะ แยกแยะให้เป็นด้วย ว่าคนที่เป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยดูแลผลประโยชน์ให้พวกมึงเนี่ยเป็นใคร ส่วนใหญ่จะเป็นฝั่งฝ่ายค้านหรือไม่ คดี แก๊งคอลเซ็นเตอร์ถ้ารังสิมันต์โรมไม่เอามาพูดจะมีการลื้อจะมีการจับจะมีการกุมกันไหมไม่มีแล้วเที่ยวนี้อะไรอีกครับเรื่องส่วยทางหลวงเป็นไงถ้าตอนนั้นคุณวิโรจน์ไม่มาพูดจะมีการจับจะมีการกุมกันไหม เป็นไงครับ เออ นี่เห็นไหมและนี่สปกอีกสปกวันนี้เลยบอกเลยนะธรรมนัสถึงจะเป็นแป้งนะแต่ลูกน้องธรรมนัสลุยผู้บุกรุกสปกแต่มันมีอยู่เรื่องที่กำลังเงียบหายไปคือครูนับดาวมันเงียบหายไปอะตามหน่อยตามหน่อย เพราะนั้นครับการที่คุณไอซ์รัชนกการที่คุณรังสิมันต์โรมและการที่คุณผลิตออกมาพูดนู่นนี่นั่นกันเนี่ยเป็นประโยชน์กับประชาชนทั้งนั้นเพราะไอ้พวกหูหนวกตาบอดที่มึงแยกแยะไม่เป็นเขาอ้าปากพูดอะไรมาก็ผิดเนี่ยมึงไปเกิดใหม่กันซะไปไปเกิดใหม่ซะเพื่อไปทำให้ไปกลั่นกรองให้ยมบาลนะคะเอาหินเจียเจียกะโหลกนะหนาพวกมึงให้มันบางๆหน่อยเกิดมาได้เป็นประชาชนพลเมืองที่มีคุณภาพ เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นครับเปรียบเทียบดูนะครับทำไมเรื่องฉาวโฉ่เรื่องเหม็นเน่าเรื่องสกปรกเรื่องทุจริตคอร์รัปชันจึงถูกแฉโดยพรรคฝ่ายค้านเพราะพรรคฝ่ายค้านเขาทำงานแต่ในขณะที่พรรคร่วมรัฐบาล แสวงหาผลประโยชน์ ให้กับตนเองโดยสมการประชาชนนั้นไม่ได้อยู่ในหัวอย่างแท้จริง